ผมจะทดสอบครับแพลำนี้ หลังจากที่ผมซ่อม ประมาณ 90% ที่ผมพอใจนะครับ ใส่ของหนักมาเต็มกล่อง เรียกว่าใส่มากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เป็นของหนักๆทั้งนั้นแหละกระเบื้อง น้ำมัน ดูสะพานนะครับ สะพานเนี่ยมุดน้ำมาเลยล่ะ 90% ครับเพราะมันมีอีกจุดหนึ่งที่ผมไม่พอใจเท่าไหร่ ที่ ลูกน้องผมเชื่อมอาร์คเอาไว้แล้วแต่ว่า เวลาจะเชื่อม กลับถอดออกมาเชื่อมต่างหากไม่เชื่อมให้จบในขณะที่ยังยึด ประกบกันเอาไว้ พอเชื่อมเสร็จ มันก็เหล็กมันร้อนมันก็หนีกันสิครับหน้าแปลนมันหนีกัน เอียงนิดหน่อยไม่ถูกใจผมเท่าไหร่ แล้วผมจะลองอัดน็อตดูอีกหลังจากวิ่งไปส่งรถ ผมจะไม่พูดนะครับเข้าไปในห้องเครื่องผมจะไปดูการเหวี่ยงของเพลา ตัวเครื่องไม่มีปัญหาครับตัวเครื่องแต่มันมีปัญหาเรื่องเพลาขับครับ สังเกตรถประเทศลาวนะครับล้อหน้ามี4ล้อนะครับ รถบรรทุกประเทศลาวเนี่ยล้อหน้าส่วนมากจะมี4ล้อนะฮะ ดีกัปตันคนนี้ใจเย็นครับเขาไม่เร่งเครื่องนะครับเขาจะค่อยๆมา เขาจะเดินเบามาแบบเนี้ย กัปตัน ไม่ใจร้อนเกินไปผมก็สบายใจครับ เพราะผมก็บอกเขาแล้วว่าให้ช่วยระวังหน่อยเขายังไม่ถูกใจเท่าไหร่ น้ำมันครับ ไปส่งเที่ยวนี้เอากระเบื้อง เอาน้ำมันเอารถน้ำมันมาคันหนึ่ง มีกระเบื้องนะครับ เต็มกล่องมาเลยหนัก พอเสร็จเที่ยวนี้ผมอาจจะเอาน้ำมันครับทีนี้จะเอาน้ำมัน คือจะลองวิ่งเต็มอัตราดู ผมจะได้หายห่วงไปสักเรื่องหนึ่งผมจะไปซ่อมคันลำอื่นครับ ไปซ่อมแพลำอื่นที่รอคิวซ่อม แต่ในเมื่อมันจะไปถอดทีเดียวพร้อมกันก็ไม่ไหวครับทั้งที่มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ผมก็จำใจต้องวิ่งนะครับผม เห็นไหมครับ ปิ่มน้ำมาเลยนะฮะ เห็นไหมครับ น้ำนี่แทบจะขึ้นมาบนพื้นแพเลยนะ คือต้องใส่แบบนี้ ดีกว่าให้มันมีปัญหาแล้วต้องแก้แล้วแก้อีกตัวผมก็โดนตำหนินะครับไม่ใช่ว่าดี เหนื่อยก็พอแรงแล้วทั้งร้อน ทั้งเหนื่อย แล้วยังจะต้องมา คอยตอบคำถาม เจ้านายเขาไม่รู้นะครับเขารู้อย่างเดียวแก้ไม่จบทำไม่หายแก้แล้วแก้อีก เขารู้แค่นั้น ถ้าแพ้เสียเนี่ยผมนี่แสนจะปวดใจนะครับ โอเค ผมก็สบายใจแล้วล่ะ ผมจะลองทดสอบวิ่งเต็มอัตราศึกเลยวันนี้ แพลำอื่นจอดไว้ใช้ลำนี้เอาให้เต็มใบดูที่ว่ามันจะรอดไหม ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นผมจะแก้ไขให้จบ ผมจะได้ไปชนกับลำอื่นแบบเต็มๆเห็นไหมสะพาน เป็นเรือดำน้ำมาเลยล่ะครับ เป็นเรือดำน้ำมาเลยล่ะ เล่นของหนักเลยนะครับโอ้ลืมพาชมวิว ตรงนี้จะเปิดนะครับได้ข่าวว่ากุมภามีนาเมษาพฤษภารู้สึกว่าจะเปิดเร็วๆนี่แหละ ด่าน เป็นตลาด ขนส่งสินค้าข้ามประเทศระหว่างลาวกับไทยนะครับที่บึงกาฬนะครับเนี่ย เมื่อก่อนเขาจะข้ามกันตรงนี้แหละจากปากซันข้ามไปข้ามมาจะเนี่ยพวกเรือยนต์นะครับ ผู้โดยสารผู้คนที่จะมาซื้อของ ส่วนมากเขามาซื้อของฝั่งไทยนะครับไปขายนะ เดี๋ยวนี้ เขาปิดโควิดก็เลยทุกอย่างสินค้าต้องมาลงที่แพเนี่ย คือคนห้ามเดินให้แต่ของเดิน คนมีหน้าที่เอาของมาลง แล้วก็มารอรับมีคนฝั่งนี้มารับ คนจะไม่ข้ามฝั่งครับคือหลีกเลี่ยงการสัญจรของผู้คนนะครับผม คาดว่าจะเปิดเร็วๆนี่แหละ พวกคนขับรถครับเขาก็อย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่าเขา นะเขาก็อยู่ด้วยกันกับพวกผมนี่แหละข้ามกันทุกวันทุกวันนี่แหละ นานๆจะมีขาจรมาที่ไม่เคยเห็นหน้ากัน เขาก็จะตื่นเต้นที่ได้ขึ้นแพใหญ่ แต่พวกนี้เขาอยู่ด้วยกันทุก แทบจะทุกวันนั่นแหละอาทิตย์หนึ่งเจอกันทีหนึ่ง โอเคนะครับผม อันนี้ก็ พ่วงกระเบื้องทั้งนั้นแหละครับ ดูนะครับท่านพาชมวิวสักหน่อย ผมทำวิดีโอในแม่น้ำโขงเนี่ยบางท่านก็ว่างานก็น่าตื่นเต้นแต่ชอบดูจริงๆคือชอบดูวิวในแม่น้ำโขง ก็น่าจะใช่ครับเพราะแพลำใหญ่ยักษ์ขนาดนี้การที่คนธรรมดาจะได้ขึ้นมานั่งขึ้นมาเดินเล่นเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ต้องพนักงานเท่านั้นนะเพราะผมก็ชินแล้วกับมันแล้ว จนไม่อยากจะลงแล้วไม่จำเป็นจริงไม่ลงมาหรอก แต่ท่านที่ไม่เคยก็จะตื่นเต้นนะครับ ดูการทำงานของมัน แล้วผมเป็นช่างด้วยผมพาเข้าไปชมในห้องเครื่อง แม้แต่พวกที่ใช้บริการมันแท้ๆก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในห้องเครื่องนะครับ มีผมคนเดียวนี่แหละที่เข้าไปได้ ท่านเป็นเพื่อนในเฟซของผมก็จะได้เห็น ภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ บึงกาฬนะครับนั่น บึงกาฬ โอเคครับกัปตันหักหัวเข้าไปท่าแล้วเข้าไปที่ท่าปากซันแล้ว คาดว่าคงจะต้อง ได้ดาวน์โหลด เอารถลงแพ แล้วก็จะกลับไปเอาอีกครับผม คงไม่ต้องทำลำอื่นหรอกผมก็จะติดตามดูไอ้เจ้าหมอเนี่ยจนผมหายข้องใจนั่นแหละ11 นาที